สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวงาย เช้านี้ก็มีต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่บ้าน ใส่ใบบักขามอ่อน มานี่ก็แม่นผัดกะเพรา กะเพราหมูพี่น้อง สองอย่างนี่มันเป็นกันเข้ากันบ่นี่ <laughs> อันหนึ่งต้มไก่ อันหนึ่งผัดกะเพรา ข้าวสวยบ่ ข้าวสวย ข้าวเจ้า ลองเบิ่งพี่น้อง อ่ะ บ่เว้าหลายอย่าห่าง มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันเช้านี่ อ่ะ แล้วก็ลองมึงกะเพรา ผัดกะเพราก่อน โอ้ เออ ไปนำกันได้อยู่ อันนี้ได้ซดน้ำ อันนี้บ่ได้ซดน้ำ เอาท้าย ไปนำกันได้
เอาแข็ง 5 บาท
แข็ง
แข็ง 5 บาท
บ่ตกคือเก่าฝน ฮ้อนคือเก่า